วิธีเพิ่มสินค้าลงใน TikTok Seller Application ทำง่ายๆแบบนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มสินค้านะครับ ในแอปพลิเคชัน TikTok Seller นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใช้ในมือถือได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเนื้อหานะครับต่างๆ ที่เกี่ยวกับสินค้าของเราให้เรียบร้อย แล้วให้เราเข้ามาที่TikTok App TikTok อะไรนะ TikTok Seller นะครับ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาอันนี้คือหน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับ จะมีเมนูนี้ขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนมากนะครับ ก็คือเพิ่มสินค้านะครับอ่ะเรามาเพิ่มสินค้าของเราลงไปกัน ให้เรากดจิ้มเข้ามา พอเราจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราเพิ่มสินค้านะครับ ตรงนี้เป็นวิดีโอนะ เราเพิ่มวิดีโอได้ด้วยนะครับ ถ้ามีก็เพิ่ม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะผมสมมติผมไปเตรียมรูปภาพมาแล้วหนึ่งรูปนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกเลือกรูปภาพอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดอ่ะอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะครับ นี่ แล้วผมก็ไปเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปก็คืออันนี้คือผมไปเอามาจากไปเอาก็คือร้านค้าของเราเนาะนะครับ เราก็เอาเลือกมาปั๊บนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดตรงนี้นี่ รูปก็จะวิ่งมา แล้วเราก็ไปเอาชื่อสินค้าของเรามานะครับ ชื่อสินค้าของเรานี่ผมก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วเราก็วางลงไปมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปก๊อปรายละเอียดมานะครับ อันนี้ก็เตรียมรายละเอียดมาแล้วนะครับก๊อปมา กลับไปที่แอปของเราเอาวางลงไปนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปนะครับทำยังไงต่อวางใส่ชื่อแล้วนะครับ วางสินค้าลงไปแล้วนะครับ เลือกหมวดหมู่นะครับ คราวนี้หมวดหมู่ของเราเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เรื่องเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ นี่อุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ เลือกเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์ แล้วก็เลือกเป็นโทรศัพท์แท็บเล็ต อุปกรณ์เสริมแท็บเล็ตเสียงและวิดีโอลองดูซิเสียงและวิดีโอลำโพงไมค์หูฟังมีไหมอะเครื่องขยายเสียงอุปกรณ์เสียงและวิดีโอ วิทยุสื่อสารลำโพงหูฟังและหูฟังน่าจะเป็นหูฟังนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วพอเราใส่เสร็จเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาก็จะมีส่วนขยายที่เราจะต้องใส่ก็คือสินค้ามีตัวเลือกเดียวนะครับสินค้ามีตัวเลือกหลายตัวสินค้าสมมุติว่าเรามีสินค้าเรามีตัวเลือกเดียวนะครับเราก็ใส่ราคาลงไปเลย169 บาท จำนวนนะครับ100 ชิ้นสมมตินะเรามี100 ชิ้นอย่างนี้นะครับ น้ำหนักของวัสดุกี่กรัมนะครับ เนี่ยเราก็เลือกใส่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงเพิ่มตัวเลือกสินค้าหลายรายการดูซิเป็นยังไงมันก็จะมีให้เราเลือกหลายอันนะครับเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีพวกตัวแปรเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเรากดเพิ่มตัวแปรได้ นะครับเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ยเรากดเพิ่มตัวแปรได้นะครับเนี่ยเราก็เลือกใส่สีใส่เฉพาะแล้วก็เพิ่มตัวแปรเข้าไปอีกนะครับก็เลือกจากตรงนี้ได้ นะก็ไม่น่าจะยากนะครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆเอาตรงนี้ก็เนี่ยเรากดเพิ่มเข้าไปใส่ชื่อเข้าไปเนี่ยนะครับ ได้ไหมแล้วก็กดบันทึก ไหมครับมันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือถ้าเราเลือกแบบหลายรายการทีนี้ถ้าเรามีรายการเดียวเราก็เลือกประมาณนี้น้ำหนัก50 กรัมสมมุตินะครับความสูงความยาวตรงนี้เขาไม่บังคับพอเขาไม่บังคับเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้นะครับเพราะว่า เราก็จะได้รู้แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเลือกเก็บเงินปลายทางเห็นไหมให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ กดเปิดได้เลยแล้วเราก็กดเพิ่มลงไป สมมุติว่าความสูง สูง 10 เซนนะครับ กว้างเท่าไหร่15นะครับยาว10สมมุตินะ แบบนี้นะครับเราก็ใส่เห็นไหมได้หมดเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มลงไป นี่เปิดใช้ กดตรงคำว่าเปิดใช้งานเห็นไหมครับ พอเรากดเปิดใช้งานเสร็จ ระบบก็จะพาเข้ามาหน้านี้เห็นไหมทีนี้เราก็รอจนกว่าสินค้าจะอนุมัตินะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่อนุมัติ ใช่ไหมนะครับยังไม่อนุมัติเราก็รอให้สินค้าอนุมัติ เนี่ยเห็นไหม ตรวจสอบรอตรวจสอบนะครับให้เราคลิกเนี่ยเราตรวจสอบเสร็จสินค้าของเราก็จะเข้าไปสู่หน้าของ เขาเรียกว่าอะไรนะรายการสินค้าตอนนี้เรามี6รายการ นะครับทีนี้เรามาดูย้อนเข้าไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงเพิ่มรายการสินค้า ตรงเพิ่มรายการมาแนะนำในส่วนของตรงนี้ที่เป็นเรื่องของเพิ่มสินค้านะครับตรงนี้เนี่ยก็เพื่อนๆก็เลือกเพิ่มตัวแปรนะครับแล้วก็สต็อกมันจะมีให้เราเลือกแต่ว่าเราต้องเลือกตัวแปรก่อนนะเดี๋ยวผมลองใส่ตัวแปรให้ดูนะครับ นะครับผมก็ไปใส่ข้อมูลมาเพิ่มเติมให้เห็นไหมนะครับเวลาเราเพิ่มเนี่ยพอเรากดเพิ่มใช่ไหมครับเราก็จะสามารถกดเพิ่มเนี่ยเราก็ใส่เลือก1ตัวเหลืองแดงเขียวขาวสมมติเราใส่ขาวเข้าไปอีกอันหนึ่งเห็นไหมครับพอเรากดใส่ขาวเสร็จให้เรากดตรงเสร็จนะเสร็จนะครับแล้วก็ไปกดมันจะมีคำว่าบันทึกขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อน ก็กดบันทึกไปเห็นไหมครับเรียบร้อยตัวแปรมันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วเขาจะมีตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ยเขาให้เราเลือกรูปภาพนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเรามีเสื้อนะครับเรามีเสื้อเราขายกระเป๋าที่มันมีสีหลายๆสีอาจจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวเนี่ยเราก็ถ่ายรูปมาแล้วเราเพิ่มเข้าไป ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะถ้าเราไม่จำเป็นนะครับถ้าเราไม่มีไซส์ไม่มีอะไรสมมติว่าถ้าเป็นเสื้อก็เป็น XML ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีตรงนี้เรากดลบทิ้งไป เรากดลบทิ้งได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมก็ลบทิ้งไปแล้วถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเราก็กดตัวแปรเพิ่มเราก็เปิดเป็นอาจจะเป็นคำว่าไซส์ใช่ไหมครับไซส์สมมติว่าไซส์นะ ไซส์แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็กดเพิ่มไปนะครับก็เป็น x เนี่ยสมมตินะผมใส่เป็นแค่นี้นะ v อันนี้คือใส่ให้ดูเล่นๆนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยเราก็ใส่เพิ่มไปแล้วกดบันทึก เห็นไหมครับใส่ให้มันตรงกับจำนวนของสินค้าที่เรามีสมมุติเรามีเสื้อ5ตัว เสื้อ5ตัวมันมีไซส์ XML สมมตินะ XML เราก็ใส่ XML อย่างเงี้ยแล้วเราก็กดกำหนดสต็อกเข้าไป เนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะกด ตรงนี้ต้องอัพโหลดเข้าไป เขาให้เราอัพโหลดให้ครบนะครับถ้าเราอัพโหลดไม่ครบเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ให้เรา เนี่ยกดลบได้นะกดลบจากเครื่องหมายตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมลองกด เห็นไหมเขาก็จะมีให้เรากดกำหนดสต็อกนะครับแล้วเราก็กำหนดสต็อกใส่ราคาเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ นะครับเนี่ยผมก็ใส่ราคาประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็กดส่งไปนะครับกดส่งไปได้เลย แบบนี้ เห็นไหมครับข้อมูลมันก็จะขึ้นมาให้เรานี่แบบนี้เลยนะครับมันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้เวลาที่ลูกค้าเขาเข้าไปดูในตาราง เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าทำไมไม่โชว์ขึ้นมานะครับนี่เขากำหนดไหมตัวแปรไหมสีกับไซส์ นะครับจำนวนสต็อกเท่ากันหมดเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นระบบคอมเนาะเขาก็จะทำให้มีรายละเอียดที่มันแคบลงถ้าเราอยากดูเพิ่มหน้าที่ของเราคือเราก็ไปกดเข้าไปกดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มันก็จะโชว์ขึ้นมาหรือว่าเราต้องการแก้ไขแล้วก็กดเข้าไปแก้ไขตรงนี้เสร็จแล้วพอเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเหมือนเดิม แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือถ้าเป็นตัวเลือกหลายๆอันที่ร้านค้ามีตัวเลือกแบบหลายอัน ให้ตั้งแบบนี้นะครับก็น่าจะไม่ยากนะต้องลองเข้ามาเล่นดูนะครับเพราะว่าแรกๆเราอาจจะดูสับสนนิดนึงแต่พอเราใช้กันไปสัก1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเพิ่มสินค้าสัก2ครั้ง3ครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะตั้งค่าได้ง่ายๆแล้วนะครับย้อนออกมา อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่เนาะนะครับเนี่ยเรากดเข้าไปดูตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรากดเข้าไปดูสินค้าของเราได้นะกดตรงนี้นะครับกดเข้าไปหรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยนะครับก็จะมีสินค้าของเราโผล่ขึ้นมา เราสามารถที่จะแก้ไขนะครับ หรือว่าทำอะไรต่างๆ ได้จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมาทำหัวข้อแยกเอาไว้อีกทีนึงก็ได้ตรวจสอบเห็นไหมตรวจสอบของเราตรงนี้ตรวจสอบผ่านแล้ว พอผ่านแล้วก็สบายแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็จะมีสินค้าให้เราเลือกวางขายนี่อ่ะเห็นไหมสินค้าพอเรากดเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าสินค้าของเราตรงนี้ที่เป็นวางขายเนี่ยเห็นไหมเปิดขึ้นมาแล้ว เราสามารถปิดได้ ตั้งราคาใหม่เป็นราคาใหม่หรือย้ายสต็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาทำหัวข้อแยกอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการแก้ไขสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน TikTok Seller แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ มีหัวข้อแยกย้ายแยกกันเอาไปใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ YouTube TikTok Line Boom นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วิธีการแก้ไข ปิดเปิดสินค้าในแอปพลิเคชัน TikTok Seller ไปแล้วครับ สวัสดีครับ